โอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านสวัสดีครับผม มาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับก็วันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เดินทางมาเพื่อที่จะ กินลูกชิ้นยืนกินโดยเฉพาะอะไรนะครับผม เดินตาม รอยของ blackpink นะครับลิซ่านะฮะ ว่าจะมีอะไรเดินดูน่าดูบ้างเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับผม จัดไปไฟกระพริบครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะ ก็ตอนนี้จะเป็นหน้าสถานีรถไฟนะครับ เป็นหน้าสถานีรถไฟ ลูกชิ้นยืนกินนะครับผม เนี่ย ตรงนี้เห็นตรงนี้มันจะมีร้านอเมซอนนะครับ ร้านอเมซอนข้างข้างในนี่ครับผมเดี๋ยวไปเดินดูข้างในครับ หน้าสถานีรถไฟเลยครับผมข้างในนี้ โอเค นี่ครับผม นี่ครับ ร้าน โอ้โห ลูกชิ้นนะ โอ้มีหลายร้านเลยเลยเนี่ย อ้าวแล้วแต่ จะ ชอบมาโอ้โห
ไม้เท่าไหร่ครับ
โอ้โทษทีครับ
ไม้ยี่
หงไม้ยี่
มามา
ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
ไม้ยี่เรารวมๆเนาะ
อืมรวมเลยรวมเลย
อ่ะรวมเลยนะครับ โอ้อันนี้ต้นตำรับเลยใช่ไหมคนนี้
นี่นะ
นี่นะครับลูกชิ้นยืนกินครับ
เอาเอาต้องเอา เอาเขาเขาใส่ไปแล้วนี่
ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์นั่งกินไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินแน่นอน
น้ำจิ้มดั้งเดิม
น้ำจิ้มดั้งเดิม โอ้โห เนี่ยแล้วบริเวณตรงนี้ ป้านี ลูกชิ้นยืนกินซึ่งมีหลายร้านมากๆนะครับในบริเวณตรงนี้ โอ้ได้ แชมป์ด้วยนะครับลูกชิ้นยืนกินยอดเยี่ยม มีถ้วยด้วยนะเนี่ยการันตีว่า
รางวัลน้ำจิ้มค่ะ โอ้ยมีคนรังแกสัตว์
โอ้โห นี่ขายขายน้ำจิ้มด้วยเหรอครับผม
ขายค่ะ
โอ้ไอ้ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ทำเองหมดเลยค่ะ
อืม
ป้านีทำเองหมดเลย อันนี้จะเป็นดั้งเดิมนี่เป็นพริกสดนี่เป็นพริกเผา พริกเผาจะข้นกว่าจะเข้มกว่าแล้วก็เผ็ดกว่าดั้งเดิม
อ๋อ อันไหนจะอร่อยกว่าหรือว่า
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างใช่ไหมครับ
เราได้รางวัลน้ำจิ้มนะคะ
อ๋อเดี๋ยวต้องลองลองดูแล้วกัน
ลองลองชิมดู หนึ่งหนึ่งลูกต่อหนึ่งน้ำจิ้มชิมเลยค่ะลูกค้าชิมได้
เขาจิ้มอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
จิ้มทีละลูกอะค่ะอันนี้จะเป็นดั้งเดิม
อ๋อ เดี๋ยวแอดมินจะขอจิ้มดูแล้วกันนะทำจิ้มอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะหนึ่งลูกค่ะจิ้มลงไปเลย ไปเยอะๆค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าอ่า
อันนี้จะเป็นดั้งเดิม
อันนี้ครับ <laughs> กินอย่างนี้เลยฮะเนี่ย
มันไม่ค่อยออกมาหรอก
อืม นี่รสชาติแบบรสชาติแบบดั้งเดิมเนาะ อันนี้อันแรก
คงจะดีหรอวะ
อืม
ทั้งหมดหกร้อยใช่ไหมคะ โอ้เราตรงไหนล่ะ
อืม
ไส้หัวหมูไม้ละยี่สิบบาท
เนี่ย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นลูกชิ้นป้านีนะครับผม นี่ครับ
ไม้ละยี่สิบ
เจ้าของร้านการันตีเองนะครับผม
สามสิบแล้วเนี่ย
เนี่ย ยอดครับ
รางวัลน้ำจิ้มนะคะ
รางวัลน้ำจิ้มด้วยนะครับผม
ดั้งเดิมได้สองปี อันนี้ที่เขาปีล่าสุด
ปีล่าสุดนี่แถมปีล่าสุดนะครับเนี่ย
ใช่
ให้ดูถ้วยนะครับผมเดี๋ยวก็หาว่าแอดมินเพราะว่าไม่เชื่อนะครับลูกชิ้นยอดเยี่ยมนะครับได้ถ้วยด้วยนะครับ
ถ้วยปีล่าสุดที่บ้าน
อ๋อ โอเคครับผม
อะไรรู้มา
สุดยอดเลยครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกไม้ยี่ค่ะ
อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
เอ่อ
ลองดูครับ
เรามีถ้วยน้ำจิ้มให้นะคะ
ผมกันกันมาอาจารย์อาจารย์
ทานนี่ใช่ไหมคะ
อาจารย์เอาสองไม้
ทานนี่ใช่ไหมคะ
เอ่อ
หกไม้ใช่ไหม
ไม่ไม่อ่าน้ำไม้ละสิบกับปลา
อ๋อคนละคนละด้วยกันเหรอ
คนละราคา
คนละราคา
โอเคครับผม
อันนี้ต้อง
ได้มาพิสูจน์แล้วครับโอ้เนี่ยที่มาของคำว่าลูกชิ้นยืนกินหน้าสถานีรถไฟ
ซื้อไส้กรอก เอาไส้กรอก
อืมซื้อไส้กรอก โอเคครับ